ครับ หลังจากที่เราได้แกะกล่องแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราลองมาเช็ค ประจุไฟนะครับ ปรากฏว่า แรงดันแต่ละลูกไม่เท่ากัน นะครับ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก่อนที่ผม จะนำส่งแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้กับลูกค้าหรือว่าติดตั้งเข้าไปใหม่เนี่ย ผมจะทำการ balance นั่นหมายถึง นำแบตเตอรี่สี่ก้อนนี้มาขนานด้วยกัน แล้วก็ต่อด้วยแรงดัน ประมาณสัก สิบสาม โวลต์ถึง สิบสี่ โวลต์จุดสี่ ไม่เกินนี้นะครับ ประจุเข้าไปด้วยกระแส หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก แอมป์เข้ามาในแบตเตอรี่ลูกนี้ให้เต็ม หลังจากนั้นค่อยเอาแบตเตอรี่พวกนี้เอาไปให้ลูกค้าใช้งานกัน นะครับ ถ้าเกิดมีเรื่องปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่ปรึกษาได้นะครับ ฟรี ความรู้ก็มีแบ่งปันกัน ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำเอง ก็เอามาให้เราทำ นะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ หลังจากที่เราประกอบ เอาแบตเตอรี่พวกนี้ประกอบในรถของลูกค้าแล้ว แล้ว test แล้วจะเป็นยังไง ใช้ได้จริงไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ